เปิดออกมาเปิดออกมาผมไม่ดูแล้วบอลผมไม่ดูโอ้ได้ไปคู่ได้ไปคู่200ไปคู่200ไปคู่200ไปคู่ จุกวะจุกวะโอ้ เกือบกูได้ปั้นใหม่ยาวๆไอ้เหี้ยเกือบกูเดสมอลเลย สวัสดีครับผมอยู่ที่ต้อนรับเข้าช่อง789สิบเหมือนเดิมนะครับผมนะช่องที่จะพาเพื่อนจดจำรูปแบบข้อไพ่ทางกำไรของค่ายเซ็กซี่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อไพ่หลักหรือว่าจะเป็นข้อไพ่3เกิดที่อยู่ทางด้านขวาล่างนะครับโปร่งทึบแล้วก็ไม่ขีดบางช็อตบางช่วงนะ3เกิด มีประโยชน์ครับ แล้วก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร อ่านข้อไพ่ครับ แล้วก็เทคนิคที่เพื่อนๆส่งเข้ามาใครมีเทคนิคอะไรก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับแชร์เทคนิคกันมาเผื่อ มูเขาได้ใส่นำนะ วันนี้ก็เป็นการดูข้อไพ่และการเลือกห้องผมเลือกมา ห้องนี้แจกไปแล้ว41เกมเพื่อนๆยังไม่มีตัวไหนที่ขึ้นเกิน4ครับ ยังไม่มีตัวไหนที่ขึ้นเกิน4ตอนนี้เป็นปิงปองมา3ตอนนี้เป็นปิงปองมา3ใครอยากได้เทคนิคอะไรที่ผมเคยทำไปแล้วนะก็คือเข้ามาขอได้ที่ในกลุ่มนะเพื่อนๆกลุ่มแชร์เทคนิคนะครับหรือกลุ่มนำเล่นนั่นเองนะครับกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสนใจเทคนิคตัวไหนอยากได้การเดินเงินแบบไหนลองทักเข้ามาถามได้ครับ อ้าวเสมอมาว่ะ กูได้งัดแล้ววันนี้กูได้งัดแล้ว มาเถอะไอ้น้องหนู มาสู้กับพี่เถอะ พี่บอกได้คำเดียวเสมอ ยัดน้ำเงิน โอ้ย เสมอ ผมมองว่านะครับ เสมอนี่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะ ตัดไปฝั่งตรงข้ามมากกว่านะเพื่อนๆนะ อันนี้เราดูในภาพของเสมอก่อนนะแต่ทีนี้เราก็มาดูในภาพรวมในห้องว่าภายในห้องนั้นน่ะเป็นเสมอตัดหรือเป็นเสมอไหล ปะปะปะ ปะปะปะแมงบอดเป็นบอดไปจำเป็นจำเลย4แต้มยังดีครับมาสวย แต่เพราะถ้าภายในห้องมันเป็นเสมอไหลมากกว่าเสมอตัดนะครับห้องนั้นเราก็อาจจะย้ายโยกย้ายความคิดอาจจะไปเล่นตรงเสมอไหลก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในจุดตัด เช่น3 4จุดตัด อันนี้คือก่อนหน้านี้ปิงปองมันมา3แค่นั้นนะไอตัว4มันไม่ออกมานะภายในห้องนะครับ จุดตัดนี่พูดถึงจุดตัดอย่างเช่นภายในห้องที่เราเลือกมามันเป็น3ตัด4ตัดใช่ไหมแล้วเสมอมันไปอยู่ในตรงนั้นนะฮะเสมอมันไปอยู่ในจุดนั้น ก็คืออาจจะเล่นเป็นเสมอตัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจภายในห้องเลยนะขุก ชิบหาย มึงก็บ่มีเตรียมให้กูเนี้ย7แต้มมาสิลูกเพาะ100สาว มาไม้นี้ ยัดน้ำเงินครับ ไม่ขีดเป็น3ตัดนะไม่ขีดมีโอกาสเป็น3ตัดอยู่นะ ไม้นี้ก็ใส่น้ำเงินนะ ปิดตาเอาไว้ปิดตาไว้แล้วก็ลุ้นแล้วก็บอกว่า แล้วก็พูดว่า ผมยอมแล้วผมยอมโอ้โห9มาว่ะเฮ้ยหน้า9ว่ะหน้า9เสมอว่ะ หน้า9ว่ะเฮ้ย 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 เสมอมาผมโยกนะ อย่างที่บอกว่าเสมอตัดห้องนี้นะพอเสมอมาปุ๊บผมก็จะ โยกไป ได้ฝั่งตรงข้ามครับโอ้โหแม่งกูโดนปอก9ไอ้เหี้ยโอ้โหตายกูตายอย่างเขียด คือ ถ้ามันไม่เสมอมาขั้นนะ ผมก็ได้แล้วนี่เห็นไหมผมมองว่ามันจะเป็นขึ้นมันจะขึ้นมา3เหมือนตัวก่อนหน้านั้นน่ะ ผมมองว่ามันจะขึ้นมา3ก่อนหน้านั้น เสียงเป็ดเสียงเป็ดเลย โยกไปแดงครับก่อนหน้านั้นมันปิงปองมา3แล้วก็ขึ้นมา3ครับตัดแน่นอนไหมนี่โอกาสตัดสูงมากครับ โอกาสตัดสูงมากๆนะ เปิดมีดหมอมาเถอะเปิดมีดหมอมาให้กูที นะคนดีโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่มีแต้ม โอ้ล่ะล่า โอ้ล่ะล่ามันดึงรถกูดึงเพิ่มมานี่ครับ พี่จะบอกอะไรไว้ก่อนนะไอ้หนู พี่บอกได้คำเดียวเลย น้องมันเก่าไป ส่วนพี่ มันโหดสุดยอด ไปเฮา ไปเฮาไม้นี้ ดอกนี้เพื่อเตี่ยกูยัดทับเงิน ดอกนี้เพื่อเตี่ย โอ้ เปิดโอ้ แต้มกูต้องลุ้นไป3ทั้งวันเลยเหรอวันนี้ฮะแต่เขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเรานะครับ โอ้ เกือบกูจำปวด เกือบกูตายฮะ ห้าสวย แล้ว อย่างนี้อ่ะ มาอย่างนี้ คือเสมอไหลไปหนึ่งครั้งแล้วแดงนี่เห็นไหมเสมอตัดเสมอตัด คือถ้ากลัวมันไหลเราก็ไม่ต้องลงเยอะครับแต่ ก็คือ จุดตัดมันน่าจะสูงไหมเนี่ย จุดตัดมันคือแดงหนึ่งเห็นไหมแดงหนึ่งเสมอแล้วก็ตัดตัวนี้ตัวล่าสุดเป็นแดงหนึ่งเสมอมา ก็ตัด เนาะมองว่ามีโอกาสตัด ช่วงนี้ปลากระลอกเลย เฮ้ยมา6แต้มสวย กินนิ่มๆไปก่อน กินนิ่มๆไปก่อน กินนิ่มๆไปก่อนหนึ่งไม้ ไม้ต่อไปโยกไปปิงปองไปก่อนเลย กูโยกไปปิงปองก่อนเลย ให้มึงมาปิงปอง3แล้วมึงขึ้นมา3อย่างนี้นะเห็นไหม มันจะเป็นปิงปอง3ไหมตามสูตรตามที่กูวิเคราะห์คำนวณมาเป๊ะเชเดะ อย่าให้พี่คนนี้ต้องโกโรธาไปมากกว่านี้เลย มา โอ้ โห มันปกแปดกู หัวใจ สลาย กูหัวใจสลายเมื่อรู้ว่าเธอต้องการอะไร มา ขอสวยๆหน่อย คุณพี่ ขอสวยๆหน่อยคุณพี่ ขอสิ อ้าวละกูงูดปัด เกือบวุ่นวายเย็ดดีนะดึงได้5แต้ม <laughs> สวยครับจุดตัดตัวนี้สวยมากคมมากครับ3ตัด3ครับตัวนี้เห็นไหมน้ำเงินขึ้นมา3แล้วตัดแล้วน้ำเงินก็ขึ้นมา3แล้วมีโอกาสที่จะตัดนะครับผมนะ ขอกันละ ขอกันละ อ๋อไม้นี้ลงไม่ทันนะ น้อยนี่ลงไม่ทันนะ เสียใจว่ะเสียใจว่ะแม่งเอ้ยกูน่าจะลงแดงแม่งเอ้ยกูฆ่าได้เบิ่งบอลอยู่โอ้ยตายตายกูตายตายกูโอ้อ้าว โชคดีปนความโชคร้ายปะเนี่ยกู ข้าจะเลี้ยวเบิ่งบอลนะ ส่วนนี้ติดบอล มา บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สนับสนุนไทยลีกให้ไปมวยโลก หมายนี่กูย้ำแน่ ตาหนึ่งกับเบิ้งบอลตา เอาสักอันเอาสักอันกู โอ้ย สวยครับไม้นี้ เดี๋ยวขออีกสักไม้ไม้ น้ำเงินหน้ามานะน้ำเงินหน้ามานะไม้นี้นะ เต็มที่ แดงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ มาเต็มที่แดงอาจจะขึ้นมาแค่2 เม็ดนะ น้ำเงินหน้ามาสุดๆเลยถ้าไม้นี้ผิดไม้ต่อไปผมย้ำเลยนะ ไม้นี้ผิดไม้ต่อไปผมใส่เลยนะ มา ถ้าเป็นน้ำเงินมาน้ำเงินอาจจะเป็น3 ตัด 1นะฮะเรากำไรยาวๆเลยกำโอ้โหเสมอไหมเสมอไหมเสมอมาเสมอมา แดงออกมาอุยามน้ำเงินเลยครับช็อตนี้เห็นนะ แดงไม่น่าไหลขึ้นมา3ครับ สังเกตเลยถ้า ตัวไหนที่ขึ้นเกิน4นะ แล้วตัดใช่ไหม ให้คุณย้ำตัวเดิม <coughs> ให้คุณย้ำตัวเดิม เต็มที่มันจะขึ้นมา2แค่นี้แหละมา ไม้นี้กูดอกนี้กูเพื่อเตี่ยเลยดอกนี้กูเพื่อเตี่ยเลย ดอกนี้กูเพื่อเตี่ยเลยมา เปิดออกมาเปิดออกมาผมไม่ดูแล้วบอลผมไม่ดูโอ้ได้ไปคู่ได้ไปคู่200ไปคู่200ไปคู่200ไปคู่ จุกวะจุกวะโอ้ เกือบกูได้ปั้นใหม่ยาวๆไอ้เหี้ยเกือบกูเดสมอลเลย โอ้ยสุดสวยอะ หมื่นพอดีเป๊ะเกี่ยวกับนัดกันไว้ ก็ใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มนะก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็กิจกรรมนะภายในกลุ่มทุกสัปดาห์นะครับกิจกรรมใหญ่นะครับแล้วก็กิจกรรมภายในคลิปหรือว่าใครมีเทคนิคอะไรถ้าผมหยิบยกขึ้นมา ใช้หรือเอามาทำนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะให้เพื่อนๆคุณได้ดูได้ใช้กันก็รับรางวัลได้เลยครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ